ชื่อเยาวรัตน์เวซานะคะ มาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อหน่อยค่ะ
ครับวันนี้คุณหน่อยมาเรียนหลักสูตรอะไรฮะ
มาเรียนหลักสูตรน้ำมันสปอร์ตนะคะ
ครับหลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
เอ่อชื่อครูเยาค่ะ
ครูยาวสอนเป็นไงบ้างฮะ
สอนดีค่ะ เป็นกันเองดีไม่ไม่ซีเรียสนะคะ คุณครูใจเย็นมาก
ครับแล้วเอ่อคุณหน่อย
ค่ะ
ทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดฮะ
เอ่อพี่ search จากทางเอ่ออินเทอร์เน็ตนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือพี่ search จากที่สวิตเซอร์แลนด์นั่นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนที่นี่ครับเดินทางมาเลย
เอ่ออันดับแรกนะคะพี่ search ดูเอ่อที่มันมีเอ่อใบประกาศที่รับรองจากทางกระทรวงจากหลายๆที่ที่เป็นเอ่อว่าเราจบมาแล้วมีเอ่อทางเอ่อเอกสารรับรองที่ดีเพื่อที่จะเอาไปทำงาน
ครับ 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 ฮะ ครับ
ได้แล้วก็พี่ search หลายที่แต่ทีนี้พี่เห็นว่าที่นี่เขามีเอกสารรับรองทั้งสามกระทรวงไหมใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิดอ่า
ใช่ฮะใช่ ก็เลยตัดสินใจมาเลย
ใช่ค่ะ
มาเลยใช่ไหมฮะ
มาเลยค่ะ <laughs> โทรละโทรจองไว้ก่อนที่นี่จะโทรจองไว้ก่อนจะมีคนแนะนำนะคะถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ถามได้
ครับ ฮะ ฮะ แล้วจากที่ได้เห็นตอนแรกที่ได้ search หากับตอนนี้ได้มาสัมผัสจริงๆประทับใจอะไรบ้างฮะ
อื มก็โอเคนะคะที่นี่ก็จะเรียนนักเรียนไม่ไม่ไม่เยอะมาก
ครับ
แต่สามารถที่จะรับข้อมูลเข้าใจได้โดยตรงโดยที่คือคือรับได้เร็วอะคือเรียนได้เร็ว
ครับ ฮะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้อ่าพี่หน่อยฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะฮะ
ก็เอ่อคนที่สนใจที่จะมาเรียนนะคะพี่ว่าเอ่อที่นี่น่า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 สนใจตรงที่ว่าเอ่อเขามีการสอนหลังจากที่เราจบไปหรือเราลืมเขากลับมาทบทวนได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายตรงนี้น่าสนใจที่สุดพี่ว่าแล้วก็มีหนังสือรับรองด้วยอันนี้
ครับ ครับ กลับมาทบทวนฮะ ครับผมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่หน่อยมากนะฮะสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีคั่ะ
บ